ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันพฤหัสบดีครับ ลงสนามกันทั้งหมดถึง เก้า คู่ครับ และ สาม คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องแดงในวันนี้ครับ คู่แรกเป็นคู่เอก Boston Celtics เจอกับ Detroit Pistons คู่ที่สอง เจ็ดโมงครึ่งลูกบอลไฟ Miami Heat เจอกับพญากวางมิลวอกกี้บัคส์ และคู่ที่สาม Oklahoma City Thunder แชมป์เก่าซีซั่นที่แล้วดวลเดือดกับหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ ไปกันที่คู่แรก Boston Celtics ครับวันนี้จะได้เจอกับทีมอันดับหนึ่งสายตะวันออกอย่าง Detroit Pistons โดยบอสตันในซีซั่นนี้ชนะ เก้า แพ้ แปด ตอนนี้อยู่ในอันดับ สิบ สายตะวันออก วันนี้ยังคงไม่มีเจสันเททัมกับเนเมียสกูเอตาผู้เล่นตัวจริงจะนำโดยเจเลนบราวน์กับเดริกไวท์ครับเสริมด้วยเพเทนพิเชิร์ตมือยิงสามจอร์แดนวอลช์ในตำแหน่ง power forward ส่วนเซนเตอร์ใช้เจ้าคริสบูเชีย ส่วน Detroit Pistons วันนี้มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับนำโดยอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งอย่างเคทคันนิงแฮม เดนแคนโรบินสัน ออซาทอมสันครับ โทเบียสแฮร์ริส แล้วก็จาเรนดูเรนเป็นเซนเตอร์ ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บมีตัวสำรองอย่างมาคัสเซสเซอร์เท่านั้นครับ ซึ่งไม่ได้สลักสำคัญสักเท่าไหร่ครับ พิสตันในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ ชนะติดต่อกันมา สิบ กว่าเกมแล้วครับ ส่วน Boston Celtics เองก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ก็จะประมาททีมอย่างบอสตันไม่ได้แม้จะไม่มีเททัมก็ตาม เกมนี้ถ้าไม่อยากไปซ้ายหรือขวาครับมองบนสกอร์สูง สองร้อยยี่สิบเก้า ผมมองว่าน่าจะเชียร์สนุกที่สุด ไปกันต่อที่คู่ที่สองลูกบอลไฟ Miami Heat ครับ เจอกับพญากวางมิลวอกกี้บัคส์ โดยลูกบอลไฟวันนี้มีข่าวดีไทเลอร์ฮีโร่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงร่วมกับนอร์แมนพาวครับเพียร์ลาเซนแอนดรูวิกกินส์กลับมาแล้วครับรวมถึงแบมเดบยอผู้เล่นฝั่งเจ้าบ้านที่มีอาการบาดเจ็บมีเทอร์รี่โรเซียครับส่วนพญากวางมิลวอกกี้บัคส์ครับต้องรอเช็คสถานะของพญากวางยานิสอันเตทูคอมโปอย่างต่อเนื่องครับ แต่ทางด้านไรอันโรลลิงครับ เอ เจ กรีนคายคุสมาและเซนเตอร์ตัวหลักอย่างไมล์เทอร์เนอร์ ลงสนามพร้อมกันครบครับมิลวอกกี้บัคก็ฟอร์มแผ่วลงเรื่อยๆครับชนะแปดแพ้สิบช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับและเกมนี้ก็ถือว่าศึกหนักต้องบุกมาเยือน Miami Heat ที่ลงกันมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ สกอร์ของทั้งสองทีมครับผมมองว่ามีแนวโน้มที่จะออกไปในโซนสูงครับยานิสแอนเทโตคุมโปสถานะไม่ชัดเจนวันนี้ไม่ควรเลือกซ้ายหรือขวาเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ควรมองบน สองร้อย สามสิบเจ็ด และไปกันต่อที่คู่ที่ สาม Oklahoma City Thunder แชมป์เก่าซีซั่นที่แล้วเจอกับหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ โดย โอ เค ซี ครับวันนี้ต้องรอเช็คสถานการณ์ต่อเนื่อง อาการป่วยของเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ ส่วนผู้เล่นคนอื่นอยู่กันครบเคสันวอลเลส ลูเจนส์ดอตเชดโฮมเกรนและเซียฮาเทนสไตน์ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บครับเป็นเจ้าเจดับครับเจเลนวิลเลียมส์แล้วก็อารอนวิกกินส์ไปดูรายชื่อตัวจริงของหมาป่ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟน่าจะเป็น line-up เดิมทั้งหมดครับที่เพิ่งแพ้คิงมาครับ จะนำโดยแอนท์แมนเจ้าชายหมาป่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเสริมด้วยดอนเต้ดิวิเซนโซจาเดนแม็กแดเนียลส์ จูเลียสเรนเดลครับแล้วก็เจ้ายักษ์รูดี้โกแบร์เซนเตอร์สัญชาติฝรั่งเศส โดยทิมเบอร์วูฟชนะ สิบ แพ้ เจ็ด ในซีซั่นนี้ฟอร์มถือว่าไม่ได้เฉิดฉายมาก ตอนนี้อยู่ในอันดับ เจ็ด ในสายครับ ส่วนทางด้านเจ้าบ้าน โอ เค ซี ฟอร์มไร้เทียมทานชนะ สิบเจ็ด แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น แต่สถานะของทางด้านเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ไม่แน่นอนในคู่นี้ครับ มองว่าการเลือกซ้ายหรือขวาในคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ค่อนข้างจะเสี่ยงมากครับ ไปสกอร์สูง สองร้อยยี่สิบหก ดีกว่าดูสนุกสนุกสำหรับคู่ สาม ทัศนะจารย์เจ สาม คู่หน้าช่องแดงครับ เป็นการให้สกอร์สูงต่ำทั้งหมด คู่แรก Boston Celtics เจอพิสตันสูง สองสองเก้า คู่ สอง พญากวางบัคสูง สองสามเจ็ด และอีกหนึ่งคู่สูง สองสองหก ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ